สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่จับกระแสหุ้นประจำเช้าวันอังคารที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ไปดูตลาดหุ้นไทยเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ยังคงปิดในแดนบวกนะคะ ที่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดสี่ห้า จุด เพิ่มขึ้น สิบสี่จุดเก้าหก จุด มูลค่าการซื้อขาย สองหมื่นห้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดสองสอง ล้านบาทค่ะ นักลงทุนสถาบันซื้อสุทธิ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท บัญชีบริษัทหลักทรัพย์ขายสุทธิ หกร้อยหกสิบสาม ล้านบาท นักลงทุนต่างชาติขายสุทธิ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสอง ล้านบาท ส่วนนักลงทุนทั่วไปซื้อสุทธิ หกร้อย ล้านบาทค่ะ มาดูตลาดหุ้นต่างประเทศกันบ้างนะคะ ดาวโจนส์เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดสอง จุด NASDAQ ลดลง ยี่สิบสองจุดเก้าสาม จุด เอส แอนด์ พี ลดลง ศูนย์จุดหกเก้า จุด ส่วนดัชนีนิเคอิเปิดตลาดเพิ่มขึ้น ห้าจุดห้าหนึ่ง จุดค่ะ ทางด้านราคาน้ำมันดิบที่ตลาดนิวยอร์กนะคะ เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยสองจุดเก้าสาม ดอลลาร์ค่ะ ทางด้านดัชนีค่าระวางเรือเพิ่มขึ้น สาม จุด ปิดที่ระดับ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า จุดค่ะ ไปดูทางด้านตลาดหุ้นดาวโจนส์กันบ้างนะคะ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ หลังจากที่กระทรวงพาณิชย์ได้รายงานยอดค้าปลีกประจำเดือนมีนาคมนะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งถือว่าสูงกว่าที่นักวิเคราะห์ประเมินไว้นะคะ ว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นของผู้บริโภคสหรัฐนะคะ ที่ยังคงกล้าที่จะจับจ่ายใช้สอยแม้ว่าราคาน้ำมันดิบจะเพิ่มขึ้น รวมถึงต้นทุนทางด้านอื่นก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ดาวโจนส์ปรับเพิ่มขึ้นในกรอบที่จำกัดนะคะ ในขณะที่ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย รวมไปถึง NASDAQ นั้น ปรับตัวลดลงหลังจากที่จีนได้ประกาศตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสแรกปีนี้นะคะ ขยายตัวที่ระดับ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันปีก่อนนะคะ และก็ถือว่าปรับตัวลดลงเมื่อเทียบกับ แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสี่ที่ผ่านมาค่ะ ตรงนี้สะท้อนให้เห็นว่าเศรษฐกิจจีนนั้นอาจจะเข้าสู่ภาวะถดถอยอย่างรุนแรงนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นักวิเคราะห์ได้ประเมินว่าเศรษฐกิจจีนอาจจะถดถอยในในลักษณะของการชะลอตัวลงค่ะ รวมไปถึงนะคะ ภาวะการซื้อขายโดยรวมยังได้รับแรงกดดันจากวิกฤตหนี้ยุโรปด้วยค่ะ เอาละค่ะ วกมาดูตลาดหุ้นบ้านเรากันบ้างนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเปิดทำการวันแรกหลังจากที่หยุดในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ นักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ เค ที บี ประเทศไทยนะคะ คุณปรินกิจจาธรพิทักษ์ค่ะ ประเมินว่าวันนี้อาจจะเห็นตลาดหุ้นไทย rebound ได้ต่อนะคะ เพียงแต่ว่าระหว่างวันนั้นอาจจะมีการเคลื่อนไหวที่ผันผวนนะคะ เนื่องมาจากว่าเป็นไปตามทิศทางของตลาดหุ้นภูมิภาคด้วยนะคะ ปัจจัยในช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรที่ต้องติดตามเป็นพิเศษนะคะ นอกจากการเคลื่อนไหวขึ้นลงตามตลาดหุ้นในภูมิภาคค่ะ ประเมินแนวรับวันนี้อยู่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ จุด แนวต้าน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จุดค่ะ ส่วนกลยุทธ์การลงทุนนะคะสำหรับนักเก็งกำไรค่ะ ถ้าหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นก็ขายนะคะ ถ้าปรับลดลงก็เข้าซื้อได้นะคะสำหรับนักลงทุนที่ระยะกลางรวมไปถึงระยะยาวนะคะ ก็แนะนำให้ทยอยซื้อสะสมในช่วงที่ดัชนีปรับตัวลดลงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนตลาดหุ้นยังคงอยู่ในภาวะผันผวนค่ะ หมดเวลาสำหรับจับกระแสหุ้นเช้าวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะคะ เราพบกันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ